สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ สามสิบ นะคะ เดี๋ยวจะทบทวนนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนในเรื่องของ อ่ะมากกว่าน้อยกว่า เท่ากันแล้วก็ไม่เท่ากันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบ จำนวนตามที่กำหนดให้นะคะ ในกรอบข้อความนี้นะคะ ให้นักเรียนดูกรอบข้อความนี้ก่อน เขาบอกว่า นาวี ชวนศิระ กับที ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันมาค้างคืนที่บ้านไร่ หลังจากสวัสดีคุณปู่คุณย่าแล้ว นาวีพาเพื่อนไปเก็บกระเป๋า เสื้อผ้าในห้องนอน ก่อนจะออกไปวิ่งเล่น ดูสัตว์ต่างๆนะคะ เขาก็จะมีภาพ มาให้ ดูตัวอย่างที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง จำนวนเตียงนอนกับจำนวนนักเรียนอ่ะให้เราดูจำนวนเตียงนอนก่อน จำนวนเตียงนอนมีเท่าไหร่คะเตียง อันนี้คือเตียงนอน จำนวนเตียงนอนมีเท่าไหร่คะ จำนวนเตียงนอนมี หนึ่งอ่ะจำนวนเตียงนอน มีหนึ่ง นะคะ จำนวนเตียงนอนแทนค่าด้วยหนึ่ง กับจำนวนนักเรียนจำนวนนักเรียนมีกี่คนมีนาวี ศิระ นาวี หนึ่ง ศิระ สอง และทีเป็น สามใช่ไหมคะแสดงว่าจำนวนนักเรียนแทนค่าด้วยสามคือสามคนนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่ง กับสามเตียงนอนมีหนึ่ง จำนวนเด็กเป็นสามเพราะฉะนั้นหนึ่ง น้อยกว่า สามแสดงว่าเตียงนอนมีค่าน้อยกว่าคน นะคะเตียงนอนมีค่าน้อยกว่าคน ต่อมา อันนี้แทนสัญลักษณ์นะคะ เขียนเลขหนึ่งแล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าคุณครูบอกแล้วว่าถ้าค่าไหนที่น้อยกว่าให้หันปากแหลมไปแทงค่าที่น้อยกว่าหันปากแหลมไปนะคะ หันปากแหลมไป ส่วนฝั่งที่มากกว่าจะอ้าปาก นะคะไปกินฝั่งที่น้อยกว่า ต่อมาข้อที่สอง จำนวนหมอนกับจำนวนเด็ก อ่ะ มาดูหมอน หมอนมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หมอนมีเท่าไหร่คะ มีสี่ เขียนแทนค่าด้วยเลข สี่ อ่ะ หมอนมีสี่ เขียนแทนค่าด้วยเลขสี่ นะคะ กับเด็ก เด็กเมื่อกี้เราบอกมีกี่คน เด็กเมื่อกี้มีกี่คนคะ หนึ่ง สอง สาม สามคนก็แทนค่าด้วยเลขสาม จำนวนเด็กคือ สาม เขียนตรงนี้ว่าสาม ทีนี้เรามาเปรียบเทียบ เลขสองจำนวนนี้ ว่ามีค่ามากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากันหรือว่าไม่เท่ากัน นะคะ เอามาดู หมอนมีสี่ จำนวนเด็กมีสาม แสดงว่าเลขสี่มันทำไมกว่า เลขสี่มีค่าทำไมกว่าคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า หรือว่าเท่ากัน อ่า มีค่า มากกว่าก็เขียนม อากอมาก กว อากว่า ไม่เอกกว่า มากกว่า อ่า คุณครูเขียนเบียดกัน คุณครูขออนุญาตลบ นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก่อนที่นักเรียนจะเขียนนักเรียนต้องเว้นระยะช่องไฟให้สวยงาม อ่า นักเรียนบางคนอาจจะเขียนลายมือสวยกว่าครูอิ๋วนะคะ อ่า ครูอิ๋วขออนุญาตหน่อย อ่ะ ต่อมา อีกบรรทัดหนึ่งเขียนแทนค่าด้วยสัญลักษณ์ เลขสี่ และเครื่องหมายมากกว่ามากกว่าหันไปทางไหน อ้าปากไป แทงตัวที่ไปกินตัวที่ทำไม มีค่าน้อยกว่า ตัวค่าน้อยกว่าจะโดนปากแหลม แทง นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำแบบนี้ ข้อทั้งข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เขาถามอะไร ให้นักเรียนไปนับดูจำนวน อ่ะงั้นเดี๋ยวครูอิ๋วพาทำเลยนะคะ ข้อสาม จำนวนเด็ก จำนวนเด็กเท่าไหร่ อ่ะช่วยคุณครูตอบ จำนวนเด็กเท่าไหร่คะ จำนวนเด็กสาม อ่ะเขียนแทนค่าด้วยเลข สาม ต่อมา จำนวนเด็กเป็นสาม เขียนแทนค่าด้วยเลขสาม ต่อมา ต่อมาเป็น จำนวนผ้าห่ม อ่ะ มานับ นักเรียนมานับไปพร้อมๆกันนะคะ ดูที่รูปภาพ จำนวนผ้าห่มมีกี่ผืน อ่านับ หนึ่ง สอง สาม จำนวนผ้าห่มมีกี่ผืนคะ มีสามผืน อ่ะ เขียนแทนค่าจำนวนผ้าห่มด้วยเลขสามนะคะ ให้นักเรียนดูข้อความนี้เลขนี้สองเลขนี้ เปรียบเทียบสิคะสองเลขนี้ ทำไมกัน เขียนเหมือนกันไหมคะ หน้าตาเหมือนกันไหมคะ อ่ะ ถ้าหน้าตาเหมือนกัน สามกับสามเหมือนกัน แสดงว่าจำนวนข้อนี้มันทำไมกัน มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากัน อ่า เก่งมากเลยค่ะ มีจำนวนที่ เท่า กัน อ่า บรรทัดแรกจะเขียนเป็นตัวหนังสือกับเลข มีจำนวนที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้เขียนแทนค่าด้วยสัญลักษณ์คือเลขสาม กับเลขสามไว้ก่อน ทีนี้ตรงกลางเราจะเขียนแทนค่าด้วยสัญลักษณ์ คือ เครื่องหมายเท่ากับเขียนยังไงนะ สองเส้นขนานกัน ใช่ไหมคะ สามกับสามมันทำไมกัน อ่า มันเท่ากันนะคะ ข้อนี้ สามกับสามแสดงว่าจำนวนเด็กและจำนวนผ้าห่มมีค่าเท่ากันนะเก่งมากเลยค่ะ มาดูข้อสี่ จำนวนผ้าห่ม เมื่อกี้เรานับจำนวนผ้าห่มเท่าไหร่นะคะ สามใช่ไหมอ่า จำนวนผ้าห่มคือสาม เขียนแทนค่าด้วยเลขสาม จำนวนผ้าห่มคือสาม จำนวนหมอน อ่า ไปดูรูปจำนวนหมอน มีหนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนหมอนมีเท่าไหร่นะคะ มีสี่ใบ อ่า จำนวนหมอนมีสี่ใบ สามกับสี่ เลขสองจำนวนนี้ มันทำไมกันเอ่ย มันทำไมกันคะ มันเท่ากันไหมอ่ะ คุณครูถามก่อน มันเท่ากันไหมคะ อ่า เก่งมาก ไม่เท่ากัน อ่ะ มันไม่เท่ากัน แล้วมัน แล้วมันมีค่าทำไมกัน สามมันมีค่าทำไม น้อยกว่า เก่งมาก สามมันมีค่าน้อยกว่า น้อยกว่าเท่าไหร่คะ น้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่าจำนวนหมอนคือสี่ สาม แสดงว่าสามมีค่าน้อยกว่าสี่ อ่ะ บรรทัดนี้เขียนแทนเลขสัญลักษณ์ สาม น้อยกว่า คุณครูบอกแล้วว่าน้อยกว่า หันปากแหลมไปทางไหน หันมาทางฝั่งที่น้อย กว่า นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบได้ในลักษณะนี้ ต่อมาข้อห้า จำนวนหมอน จำนวนหมอนเท่าไหร่เมื่อกี้เรานับ จำนวนหมอนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนหมอนมีสี่แทนเลขสัญแทน อ่า แทนจำนวนได้คือเลขสี่ จำนวนเตียงนอน จำนวนเตียงนอน จำนวนเตียงนอนคือเท่าไหร่ เตียงนอนคือหนึ่ง อ่ะ เตียงนอนคือหนึ่ง จำนวนเตียงนอน เตียงนอนนี้เป็นเตียง เป็นเตียงลักษณะเป็นเตียงมีขาลงมานะคะ เตียงนอน เตียงนอนเป็นหนึ่ง จำนวนนี้สี่ กับหนึ่งอ่ะ เปรียบเทียบสองจำนวน สี่มันทำไมกว่า สี่มันทำไมกว่าคะ มัน มาก ม อากมาก ก ว อากว่าไม่เอกกว่า แสดงว่า สี่ มากกว่า หนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนเขียนแทนค่า บรรทัดนี้เราจะแทนค่าด้วยสัญลักษณ์ สี่ กับหนึ่ง คุณครูบอกแล้วว่าฝั่งที่มีค่ามากกว่าจะอ้า ปาก ฝั่งที่มีค่าน้อยกว่าจะโดนปากแหลมทำไม แทงนะคะ ข้อนี้จะได้คำตอบประมาณนี้นะคะ หน้าที่สามสิบนะคะ ต่อมา อ่ะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบสาม เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหา มาก เป็นการเรียงลำดับจากน้อย ไปหา มาก อ่า ดูนะคะแต่ในแต่ละข้อให้นักเรียนดูคำสั่งก่อนในแต่ละข้อ เขาจะกำหนด เลขมาให้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความของฮิปโป ข้อความของสิงโต เขาก็จะกำหนดเลขมาให้ในแต่ละข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง การเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เขากำหนดเลขมาให้สามตัว มีเลขศูนย์ สอง หนึ่ง ทีนี้ให้เราจัดลำดับ ตามคำสั่งที่เขากำหนดให้ คือน้อยไปหา มากอ่ะมาดูวิธีการเรียง เราจะเรียงได้อย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะถามก่อนว่า ศูนย์ สอง หนึ่ง เลขไหนที่มีค่าน้อยที่สุดคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เลขไหนคะ มีค่าน้อยที่สุด อ่า เก่งมากเลยค่ะ คือเลข ศูนย์ มีค่าน้อยที่สุด อ่า น้อยที่สุดมาไว้ข้างหน้าสุด คือเลขศูนย์ ต่อมา ลองลงมา ลองลงมาคือเลข หนึ่ง และตัวที่มีค่ามากที่สุดในสามจำนวนนี้คือเลข เลขอะไรคะ เลขอะไรนะ อ่า คือเลข สอง นะคะ การเรียงลำดับจากน้อยไปหามากมีสี่ข้อ ต่อมาเป็นวิธีการเรียงลำดับจาก มาก ไปหา น้อย อ่า ทีนี้เมื่อกี้เราจะเอาน้อยมาไว้ข้างหน้าสุดใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะเอาค่ามากมาไว้ข้างหน้าสุดและเรียงลำดับจากมากไปหา น้อย อ่า ดู ข้อที่หนึ่งมีเลขสามจำนวนเหมือนกัน ข้อที่หนึ่ง เรียงได้อย่างไรนะ เลขไหนนะที่มีค่าน้อยที่สุด มีเลขสอง ศูนย์ สาม เลขอะไรนะที่มีค่าน้อยที่เอ่อโทษค่ะ ที่มีค่ามากที่สุด เลขไหนคะ สอง ศูนย์ สาม เลขอะไรเอ่ย คือเลข สาม เก่งมากเลยค่ะ เอาเลขสามมากที่สุดมาไว้ข้างหน้า เพราะให้เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย เอาค่ามากมาไว้ที่หนึ่งตัวแรก ต่อมาลำดับถัดมา คือเลข เลขอะไรคะ อ่ะ เลข สอง ตัวที่มีค่าน้อยที่สุดของจำนวนนี้คือเลข เลข ศูนย์ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ให้นักเรียนทำนะคะ คุณครูทำตัวอย่างให้อย่างละข้อนะคะ จากน้อยไปหามาก คุณครูยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อ แล้วให้นักเรียนทำในข้อถัดไปเหลือสามข้อให้นักเรียนทำข้อถัดไปนะคะ อ่า ข้อสองเหมือนกัน คุณครูยกตัวอย่างให้ที่เหลือให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองนะคะ ต่อมาข้อสาม เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังและให้นักเรียนชี้ตามไปพร้อมๆกับครูนะคะ อ่ะ มีส้มกี่ผลคะ สี่ผล มังคุด เจ็ดผล มะม่วง สองผล อยู่ในตะกร้า เขียนจำนวนผลไม้ จาก น้อย ไปหา มาก อ่าเขียนจำนวนของผลไม้ ไม่ต้องเขียนชื่อผลไม้นะคะ เขียนจำนวน ของผลไม้จากน้อยไปหามากอ่ะมาดู มีเลข สี่ เลข เจ็ด และเลข สอง เมื่อกี้คำสั่งเขาให้เรียงอะไรนะคะเรียงจากน้อยไปหามากอ่ะสามจำนวนนี้สามเลขนี้ ให้นักเรียนลองเรียงจากน้อยเอาน้อยมาไว้ข้างหน้าเอาลำดับมากไปไว้หลังสุดท้ายเลย อ่า ให้นักเรียนลองเรียงลองทำดูนะคะ อ่า มาหน้าถัดมา หน้าที่สามสิบสี่ หน้าที่สามสิบสี่นะคะเป็นข้อสี่ ข้อสี่ อ่ะดูข้อสี่ก่อน เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มากกว่า จำนวนที่กำหนดให้อยู่ หนึ่ง นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มากกว่าจำนวนที่กำหนดให้ อยู่ หนึ่ง อ่ะเพราะฉะนั้นในรูปภาพหมีสีฟ้า เขากำหนดเลขแปด ถัดจากเลขแปดคือเลขอะไร อยู่หนึ่งคะแนน ถัดจากเลขแปดคือเลขอะไรที่มากกว่าอยู่หนึ่งคะแนนคือเลข เลข เลขอะไรคะ อ่าคือเลข เก้า เก่งมากเลยค่ะอ่ะ หมีสีฟ้าถัดมา กำหนดเลขห้าถัดจากเลขห้า มากกว่าหนึ่งคะแนนคือเลข เลขอะไรคะห้าแล้วก็ ห้าแล้วก็ หกนะคะต่อมาศูนย์แล้วก็ อยู่หนึ่งคะแนนศูนย์แล้วก็ หนึ่ง สามแล้วก็สามแล้วก็อะไร สามแล้วก็อะไรอยู่หนึ่งคะแนนสามแล้วก็สี่อ่ะเก่งมาก นะคะต่อมา คำสั่งนี้ เขียนแสดงจำนวนที่ น้อยกว่า จำนวนที่กำหนดให้อยู่หนึ่งคะแนน สีเขียวกำหนดเลขเจ็ดมา น้อยกว่าเจ็ดคือ น้อยกว่าเจ็ดคืออะไรก่อนเลขเจ็ด คือเลข เลขอะไรคะ หก อ่ะน้อยกว่าเจ็ดอยู่หนึ่งคะแนนคือเลขหก อ่ะถัดมาสาม สามอ่ะมีเลขอะไรที่น้อยกว่าสามอยู่หนึ่งคะแนน เลขอะไร เลข สอง ต่อมา สิบ สิบเลขอะไรที่มีค่าน้อยกว่าสิบอยู่หนึ่งคะแนนคือเลข เก้า หนึ่ง เลขอะไรคะน้อยกว่าหนึ่ง มีเลขอะไรน้อยกว่าหนึ่ง ไข่ต้มคือ ศูนย์อ่ะ ต่อมาข้อที่หก ให้นักเรียน เขียนแสดงจำนวน และเรียงลำดับให้ถูกต้อง นะคะเขียนแสดงจำนวนและเรียงลำดับให้ถูกต้อง มีศูนย์ มีหนึ่ง แล้วอะไรต่อมีศูนย์มีหนึ่ง เว้นไว้ ไม่มีคำตอบต่อมาที่สี่เลยเลขอะไรหายไป เลขอะไรบ้างคะหายไป ศูนย์หนึ่งแล้วก็อะไร แล้วก็อะไร สองแล้วก็สามแล้วก็สี่ ต่อมาเลขห้าเป็นตัวที่หนึ่ง ไม่มี มีเจ็ด ไม่มีและมีเก้า ให้นักเรียนเรียงลำดับ ตัวเลข ให้ถูกต้องมีห้า ห้าแล้วก็อะไรคะห้าแล้วก็หก อ่ะเจ็ด แปด เก้า นะคะห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้า ให้นักเรียนเติมตัวเลขที่หายไปให้สมบูรณ์นะคะ สี่ สามเอออันนี้มันทำไมแล้วเนี่ย สี่ สาม เลขมันทำไมคะ มันเรียงลำดับจาก มากไปหา น้อยที่สุดอยู่ข้างหลังแล้ว ทีนี้เริ่มจากตัวมากแล้วสี่ สาม เลขถัดมาจากสามคือ ถอยหลังถอยหลังคือสอง หนึ่งและ ศูนย์นะคะ อ่าต่อมาหก ไม่มีสี่ ไม่มี นี่ แล้วก็สอง อ่ะเรียงจากมากไปหาน้อยอ่ะลองเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยสิคะ หก อะไร ห้า สี่ สาม สองถูกต้องไหมคะอ่า ต่อมาโอ้ อะไรเนาะไม่มีอยู่ดีๆโผล่มาห้าเลย อ่ะให้นับจากทางนี้ก็ได้เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สี่และสามต่อมาข้อหก ให้นักเรียนเรียงลำดับตัวเลขที่หายไปให้ถูกต้องมีศูนย์มีหนึ่งถัดมาเป็น สองถัดมาเป็นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ นะคะ อ่ะต่อมาเมื่อกี้เดินหน้าใช่ไหมคะอ่ะข้อเจ็ดมาถอยหลังเดินถอยหลังสิบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นการบ้าน ในวันนี้งานวันนี้นะคะไม่ใช่การบ้านงานวันนี้คือหน้าที่สามสิบ อ่ะแล้วเปิดมาเปิดมาหน้าที่สามสิบสาม นะคะแล้วก็หน้าที่สามสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนฝึกทำนะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามคุณครูได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ